สวัสดีค่ะพี่น้อง เช้ามื้อนี้มาพ้อกันกับสาวอุบลคนเดชอุดมคือเก่าเนาะจ้ะ มื้อนี้สิ พาพี่น้องมาเบิ่งหอมเลยจ้ะ หอมบัวหอมเลยเนาะจ้ะ เราใส่กระถางไว้เนาะพี่น้องเฮ็ดใส่กระถางไว้หน้าฝนจ้ะพี่น้องมัน ถ้าปลูกลงพื้นดินเฮาก็ มันจะเฮ็ดให้ชื้นแฉะเนาะหน้าฝน ก็จะเปื่อยเน่าตายเนาะจ้ะพี่น้องเขาก็สิสูญพันธุ์ ก็เลยมาขยายใส่กระถางไว้ ขยายไว้ก็จนงามแล้วจ้ะพี่น้อง ใบแก่มันเฮาก็ลอกออกเนาะ ตกแต่งนี่แหละจ้ะ ต้องเฮาขยันมาแกะมาแต่งเพิ่นเพิ่นจังสิงามท่าน กินท่านอยากเนาะจ้ะพี่น้องใส่กระถางนี่ กระถางนี่เฮาก็ซื้อมา สิบห้าบาทเนาะกระถางใบละสิบห้าบาทจ้ะพี่น้อง เฮาก็เฮ็ดห่านไว้จังสีเนาะจ้ะนี่ เฮาก็ตอกอันห่านไว้ กันหมาเหี่ยวใส่เนาะ เฮ็ดสูงแหน่จักหน่อย สี่สิบเซน เนาะจ้ะพี่น้องก็ เฮาเฮ็ดไว้จังซี่ละจ้ะ กำลังงามเลยจ้ะนี่ ก็ขยายมาทันดนเนาะจ้ะนี่ก็งามอยู่เนาะ วิธีขยายก็บ่ยากเด้อจ้ะนี่เฮาก็ถอนออกมาจังซี่เนาะจ้ะนี่ดึง ใส่กีบเดียวแต่ว่านี่เพิ่นก็ขยายออกมาหลายๆอยู่ ตอนตอนเฮาปลูกนี่เฮาใส่แค่ ต้นเดียวเด้อจ้ะพี่น้องนี่ เฮาบ่ใส่หลายดอก เฮาก็ถอนขึ้นมาเฮาก็ปาดใบเพิ่นเนาะเพียงนี้ ดินที่เฮาปลูกเฮาก็เอาดินกันหน้าเฮาดินทรายดินล้วนเฮานี่ล่ะเอามาผสมกันกับขี้งัวขี้ไก่ เฮาก็รดน้ำเฮาก็เอาเสียบลงเหน็บลงเนาะจ้ะพี่น้อง ขยายง่ายจ้ะพี่น้อง แล้วก็ทนเนาะได้กินดนบ่บ่สูญพันธุ์ถ้าเฮารู้จักขยายไปเรื่อยๆ ขยายไว้ถ้ากิน มาแต่ง แกะ ออกแกะอันใบแก่ๆมันออกเหลืองๆเนาะจ้ะ มาแต่งให้เพิ่นงาม ตรงใดมีเฮาก็ แกะออกตัวเหลืองๆมันนะใบเหลืองๆนะจ๊ะพี่น้อง ถ้าอยากให้มันงามเราต้อง ใส่ใจเนาะเราปลูกหยังเราก็ใส่ใจเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ใส่อะไรก็ไม่สู้ใส่ใจเนาะ เฮ็ดถิ่มเฮ็ดปะเฮ็ดคือบ่อยากได้มันก็บ่ได้กินแล้วจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ มาแกะนี่ใบเหลืองๆจังซี่เนาะเราก็แกะออก เราบ่เอาไว้ดอก คันเขาก็สิใหญ่ เขาก็สิอวบใหญ่เนาะลำต้นเพิ่น จ้ะพี่น้อง อันนี้เขาเฮ็ดใส่กระถางเนาะจ้ะเนาะ เราสิพาไปเบิ่งในถุงเนาะจ้ะพี่น้อง เรามาเบิ่งในถุงเนาะ ก่อนสิไปเบิ่งของผักบัวเรามาเบิ่งของอีตูนำเนาะจ้ะนะพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศรอบๆเนาะจ้ะเราตีขอกไว้เนาะ ตีขอกไว้กันหมามันมาเหยียบเนาะจ้ะ มันมากัดกันใส่หอมมุนเบิดอันนี้ก็คือ ใบอีลุ่มเพาะจากเมล็ดเนาะจ้ะ ปลาผักอีตูเฮา เบิ่งรอบๆเนาะจ้ะ ผักอีตูแล้วก็ผักโหระพาเนาะจ้ะ โหระพาโหระพาเพิ่นโสมเนาะจ้ะ โสมไทยแห้งตะงาม นี่จะหอมเลยเฮาที่อยู่ในถุงเนาะถุงขาว ทายข้างนอกขอบได้แล้วเนาะพี่น้อง นี่จะปลูกได้หลายแบบหลายชนิดเนาะ นี่ ต้นมะกองขาวที่นี่สมุนไพรคือกันเอาถิ่มดอก นี่จ้ะพี่น้อง ทายข้างนอก ปลูกใส่ถุงติละพี่น้อง ถุงเขาสั่งมา โลละ สองร้อย ขายเป็นกิโลเนาะจ้ะเนาะสั่งในลาซาด้า นี่ ได้หลายใบอยู่เนาะจ้ะพี่น้อง ใบจังสีเราก็เก็บออกเนาะจ้ะ แต่ง แต่งใบผักบัว แกะใบเหลืองมันออกให้มันงาม นี่จ้ะพี่น้องเบี้ยบักพริก บักพริกอยู่ในต้นของเราเนาะจ้ะมันสุกก็เก็บมา แกะใส่ไว้ แกะใส่ในกระถางในคุคุเก่าคุห่างเนาะ ใบเหลืองๆมันเราก็แกะเนาะจ้ะพี่น้อง ผักสลิด ผักสลิดเท่าก็มีจ้ะพี่น้อง หอยต้องแต่งอยู่จ้ะ ในยอดเพิ่น ใบเพิ่นนะมันขึ้นในกกหอม จ้ะ งามอยู่จ้ะพี่น้อง ยอดโหระพาเนี่ยก็งามเนาะจ้ะ ถือฝนให้งามเพราะท่านได้ใส่ปุ๋ยเพราะเถื่ออยู่จ้ะ ยังบ่งบ่ นี่พี่น้องมีแมงบ่ง มันต้องดูเบิ่งเนาะจ้ะ มันต้องมันเข้ามาเนาะปลูกไว้เขาก็มันเข้ามาเบิ่ง อย่ามีแมงบ่งมีแมลงมา กินเนาะจ้ะ พืชผักสวนครัวเฮาเนาะ ก็ คลิปนี้ก็มา พาพี่น้องมาแต่งหอมเลยเนาะแกะกาบมันเนาะจ้ะ แกะกาบแหงมันออก สิได้งามเนาะจ้ะ ก็ มาทักทายกันสั้นๆเนาะจ้ะพี่น้อง ขอบคุณเด้อสำหรับ หนึ่งพัน ซับสไครบ์ ก็ ขอบคุณทุกคน ที่มากดติดตามแล้วก็มาเบิ่ง ให้กำลังใจเนาะสาวอุบลคนเดชอุดมเนาะจ้ะ ขอพระเยซูคริสต์ทรงอวยพระพรพี่น้องทุกคนเด้อจ้ะ จะค่อยพอกันในคลิปใหม่ต่อไปเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีจ้า